ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ມາພົບກັນອີກແລ້ວເນາະກັບຊ່ອງໝູເມືອงลาวเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยววัดขัวญเรียมเนาะ ตลาดน้ำขัวญเรียม ไปกันเลยเนาะพี่น้อง Let's go.
ดีครับเรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
นี่นะครับเราจะมาซื้อไปเที่ยวนะครับ 12 คนนะครับเนี่ย
สวัสดีครับเรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เดี๋ยวเราตังทอนก่อน
สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับเรือ
ครับขอบคุณครับผม
ข่อยได้เด้อมีคนสองคนเด้อ สองคนเด้อนี่
โอเคโอเค
สองคน ข่อยเอาแล้วเงินทอน
นำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
480 นะครับเราก็จะมานั่ง
สวัสดีครับเรือนำ
เรือเที่ยวนะครับ ประมาณ 15 นาทีไปกลับก็ 30 นาทีนะ โอเค
เที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับ
สวัสดี
ลงเรือกำลังลงเรือกันนะครับ พี่น้องครับ เที่ยวด้วยกันครับผมครับ เที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เราจะมาเที่ยวด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ นะครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็นั่งเรือแล้วนะครับ
เขาไหมเขาบอกให้นั่งใกล้กันยังมาเออ
โอเค <laughs> นี่จะมีตราหมายไว้นะครับ ตราหมายห้ามนั่งใกล้กัน 60 เซนติเมตร ประมาณ 60 นะ อ๋อ40 ประมาณ 40 นะ เดี๋ยวเรารอเรือออกกันนะครับ สักครู่ครับผมครับ เรือชมวิว นั่งเรือชมวิวอยู่ไสอยู่ไสนี่ อยู่ไสอยู่วัดใดก็ยศ วัด อ๋อวัดคนเลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วัดคนเลี่ยมมาวัดคนเลี่ยม <laughs> มาพี่น้องมาชมวิวน้องกันเด้อพี่น้องนะครับ โอ้ทั้งหมด ท้องฟ้างามขนาดนี้ สีครามอย่างดีเด้อ อันนี้ก็ลาน <laughs> ມາ ໃຫ້ເງິນ 100 ບໍ່ເອົາ ໃຫ້ແບງພັນຍັງເອົາເນາະ. ເມືອງມາກ່ອນ. ໂຊດາ ໂຊດາ <laughs> ມານີ້ມາ.
ໄປໃສນະ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຜູ້ຢ້ານຄົນເລີຍເນາະ ໂຊດາ. ຈັບໄວ້ເດີກິກເອີຍ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ຫຼານ ຫຼານເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼານໂຊດາ.
ເຮັດຄົນເມົານີ້ວ່າຍ່າງກໍໄດ້.
ເອີ ມາຄືພໍ່ມຶງເສຍເນາະ.
ໄປ
ຊົມວິວລິມຄອງ.
ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ
ຕຳຫຍອງ ຕຳຫຍອງ
ເຜັດໆນະ.
ເນື້ອມັນນຳ
ກິນເບິດແລ້ວເນື້ອມື້ເຊົ້ານີ້.
ໄດ້ຍັງ ໄດ້ຍັງ
ໄດ້ ໄດ້ ມາກິນໂລດ.
ກິນໂລດແລ້ວ ມື້ເຊົ້າເທື່ອລະຍ່າງໄປຢູ່.
ຍ່າງໄປເທື່ອຈະມາເທື່ອ. ວ່າ ວ່າ <laughs>
เจ้า
ล่องเรือคนนี้ก็ดำมาก
อืม
จะมาโยกเยกโยกเยก จะแม่นถ่ายเบิ้งจะมาถ่ายเนี่ยกูที่เซลฟี่โหลด โซ่
ถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิปได้
ถ่ายคลิปปะ
คลิปวิดีโอ ลงช่องไว้
ไปไล่ไปอ๋ออยู่นั่นนี่ ใส่แมสดมดูด้วยมันสิกัดนะ นอกจากมันสิมาหายนั่นนี่แหละ
โอ้ยน้ำตื่นคอย เต็มเบิดแล้ว เต็มเบิดแล้วเอ้ย
เต็มกันนะ
นี่นะพัง
นี่กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะนี่นี่ ເນາະ ມານັ່ງກິນ ມາເຫັນແລ້ວຈອດເນາະ.
ເຈົ້າເອົາໃຫ້ມັນສຸກ ເຈົ້າກໍໂງ່ມາຈອດ.
ໃຊ້ໝ່ອງຈອດແລ້ວບັດນີ້.
ມັນສຸກທາງນີ້ເຈົ້າກໍຈະອວຍມາ.
ຢູ່ໃສລະກິກ? ຕຳເນາະ. ມາແລ້ວກໍຢູ່ໂຄກ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຖືກໃຈກໍກົດໄລ ຖ້າໃຊ່ກໍກົດແຊ ຝາກຊ່ອງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.